นี่นะ วันนี้นะอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวปาปริก้าเนี่ยนะมันมันเยอะยังไงหรือว่ามันเป็นยังไงเห็นลูกค้าเขาซื้อกันนะก็เลยอยากจะรู้ก็เลยว่า
ต่าง มันต่างยังไงใช่ไหมป้า
ฮะ
มันต่างจากปกติยังไงยังไง
เคยซื้อ เคยซื้อแต่ในถุง
ใช่จะซื้อแต่เนี้ยถุงตอนนี้ป้าเริ่มอัปเกรดซื้อมาเป็นกระป๋อง อ่า เป็นกระป๋องนี่กระป๋องเหล็กอย่างดีอ่ะแกะแกะแกะ
อ๋อ โอ้โห ลมพุ่งมา
อุ้ย
เฮ้ย เต็มกระป๋องเลยนี่หว่า
เกือบเต็มนะเกือบเต็มนะ เป็นเล่นไปเฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ
น้ำหนักกี่กรัมนี่
โอ้นี่นะถ้าเป็นแบบซองๆนะพอแกะมานะปากอย่างนี้แบบลมเต็มหน้าเลยนะลมปะทะหน้าเลยแต่อันนี้เกือบเต็มกระป๋องเลยนะแล้วเดี๋ยวจะป้าเทให้ดูนะ
โอ้เทใส่ชามมันไม่ล้นเหรอ ชามไม่พอใส่มั้ง
อุ้ยเยอะเยอะเยอะอยู่ เยอะอยู่อุ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะ
โอ้นี่ปาร์ตี้ได้
อุ้ย
ยังหมดยังไอ้นี่หมดยังพอก่อนป้า
โอ้ยยังได้อีกเยอะแยะเดี๋ยวพยายาม
จานไม่พอใส่แล้วป้า
ป้าพอแล้ว
เอาถ้วยไหมเดี๋ยวผมมาหยิบให้
เออจะกินมันเดียวหมดเลยไหมป้า
โอ้
ไม่เผื่อเก็บไว้มั่ง
โอ้โห
ป้าเขาต้องโชว์
โอ้พยายามพยายาม
ต้องแสดงสาธิตให้ดู
อุ้ยไม่อุ้ยไม่แตกเลยอ่ะ ไม่แตกเลย
พออยู่ในกระป๋องมันดีกว่าในถุงใช่ไหม
อืมไม่แตกเลยไม่ไม่ไม่มีแตกเลยดูว่ะ
อ๋อ
อืม
นะรสชาติเป็นไง
อืมผมว่า
นี่ปาร์ตี้กันได้
มันไม่ยังหายไปนะ
นี่เลยนะมื้อหนึ่งนะเนี่ย
มันต้องเป็นผมปาปริก้าเหมือนเมื่อก่อนเมื่อวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ
ถ้าเกิดยุคยุคนั้นไม่เก่าแล้วนะ
โอเคเอาแค่นี้นะบ๊ายบาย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 。